โอเค ได้ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม Mr. Poom Channel แล้ววันนี้เราจะมาฝึกเล่น Forsaken ต่อนะครับ จากครั้งก่อนที่ผมเล่นค่อนข้างกาก ผมจะมาฝึกเล่น Slasher ตัดภาพเข้าไปในเกมแรกกันดีกว่า และฆาตกรในตานี้เป็น 1x1 นะครับ ผมเริ่มเกมมาผมเจอ medkit ผมรีบวิ่งไปเก็บ ใช่ครับ เน็ตกากวิ่งเก็บไม่ได้ กว่าจะเด้งเข้าตัวมันก็นานครับ ผมรีบวิ่งมาปั่นไฟแล้วก็เห็น 1x เดินผ่านไปเมื่อกี้ทำให้ผมรู้ว่าผมค่อนข้างปลอดภัยเพราะ 1x เขาไปเล็งคนอื่นนะครับ ปั่นไฟต่อ หลังจากที่ผมปั่นไฟเสร็จ ผมก็วิ่งหาเครื่องปั่นไฟต่อไปเพื่อที่จะได้ปั่นนะครับ ผมเห็นเครื่องปั่นไฟเครื่องหนึ่งอยู่ตรงกลางแมปนะครับ แต่ว่าฆาตกรอยู่ตรงนั้น ผมเลยวิ่งไปที่อื่นก่อน พอหาจังหวะได้ก็ไม่ชักช้าวิ่งเข้ามาปั่นไฟครับ ก็มีเพื่อนลากฆาตกรมา ฆาตกรตีผม ผมค่อนข้างโกรธแค้นมากตอนนั้น ผมวิ่งหนีมารอจังหวะสักพักหนึ่ง แล้วก็กินไก่ฮิวเลือดไปพลางครับ ผมเห็นว่าเพื่อนกำลังปั่นไฟอยู่ แต่ว่าเพื่อนน่าจะปั่นใกล้เสร็จแล้ว ผมเลยวิ่งกวนฆาตกรดีกว่า ดูเหมือนว่าฆาตกรจะเปลี่ยนมาไล่ผมแทน แต่ก็ปา skill ออกไปทางอื่นนะครับ ผมวิ่งหนีมาเรื่อยๆฮะ ผมหาจังหวะในการจะตีฆาตกร ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใจพอที่จะวิ่งไล่ผมให้ตาย แต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อนปั่นไฟครบแล้วไม่มีอะไรแล้ว นอกจากผมที่เป็น Sentinel จะต้องไปปกป้องเพื่อน
เซอร์ไวตานี้ก็ค่อนข้าง
หลังจากที่ผมวิ่งกวนฆาตกรมาสักพัก ผมมาเจอ shadletsky ผมก็เลยคิดในหัวว่า ไม่คิดแล้ว เต้นดีกว่า โอ้โห ดูเหมือนว่าเขาจะเต้นกับผมด้วย ผมวิ่งไปมาและค่อนข้างประมาทและไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยทำให้ผมโดนเขาฆ่าไปด้วย
หาตายได้สนุกมาก
ฆาตกรที่เราเจอในตานี้นะครับก็คือ Slasher ผมมากับ shadletsky เหมือนเดิม เดี๋ยว อันนี้ map ปลอมแน่นอนฮะ ไม่มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้ ข้างบนฮะ ถ้าไม่มีตรงนั้นก็ต้องมีข้างบนครับ โอ้โห map ปลอมครับ โนริเข้า
โอ้โห เครื่องปั่นไฟหายไปไหนหม
หลังจากที่ผมปั่นไฟเครื่องแรกเสร็จ ผมก็วิ่งหาเครื่องปั่นไฟต่อไป ผมต้องการเวลและความรวย หลังจากที่ปั่นไฟครบหมดทุกเครื่องแล้ว ผมก็วิ่งมาหาเพื่อน ดูเหมือนว่าเพื่อนผมกำลังโดนไล่ ผมได้วิ่งแยกออกมาและดูเหมือนว่าเขาจะเล็งผม ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ผมโดนตี โอ้โห เลือดลดอย่างไวฮะ ผมฟันฮะ โดน ผมวิ่งหนี แต่ยังไงซะก็ ออกไป อย่าเข้ามา อย่า
เรียบร้อย
ตอนนี้ผมก็มากับ shadletsky และฆาตกรที่เจอคือวันเอกนะครับ ผมวิ่งมาเจอเครื่องปั่นไฟผมรีบปั่นเลย
ทำไมไม่ติด
ถ้าเขาไม่ตามเราเราก็อย่าไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนยังไงก็ไม่รอดมาปั่นไฟดีกว่า
เครื่องไหน
ยังปั่นไฟไม่ทันครบนะครับ ฆาตกรตานี้เขาเก็บงานไวมาก ถ้าดูเหมือนว่าเพื่อนที่อยู่ข้างล่างก็ไม่น่าจะรอด ผมเลยถือกล้อง ไม่สิ ไม่ใช่กล้อง เอามันลง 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 โอเค ผมเต้นฮะ ผมเต้นใส่ฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่น่ารอดนะฮะ ผมโดน last man แน่ๆหลังจากผมเล่นมา3ตา ผมก็ได้เป็นฆาตกรสักที ใช่ฮะ map โหลดโคตรนานเลย ผมวิ่งหาเหยื่อรายแรกของเรานะครับ ผมวิ่งไปเจอน่าจะเอลเรียตนะครับ ตีลมโชว์เขาไปหนึ่งที ขู่ให้เขากลัว ผมวิ่งไล่ฮะ ผมวิ่งไล่ตาม ใช่ฮะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น shadletsky ผมเลยโยกไปโยกมา แต่ผมไปสังเกตดีๆ มันไม่มี shadletsky skin นี้นะ เขาบล็อกผมได้ ผมกด Raging Pain แต่ว่าเขาต่อยผม ผมงงมากว่าทำไมผมกดแล้วทำไมผมโดน stun มันไม่ทันเหรอ นี่ฮะ ผมวิ่งไปฟันเขาก่อน ด้วยความแค้นนะผมวิ่งไล่เขาอย่างเดียว ไม่ครับ ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ผมวิ่งไล่เขาอย่างเดียว ผมแค้นมาก เอลเลียตในตานี้นะครับ เขาปาแม่นมากแต่ละคน ผมนี่นับถือเลยปาแม่นมาก เนื่องจากคนแรกที่ผมไล่เขาเก่งเกินผมเลยเปลี่ยนคนไล่เห็นครับ ผมคิดว่าผมอ่ะจะตีให้ damage มันกระจายเยอะๆครับ ผมไล่ตามไป ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่บนตู้วิ่งเข้าไปใส่ ใช่ครับ ผมเดาไว้แล้วว่าเขาต้องวิ่งออกมาเขากดบล็อก จริงๆ จังหวะนี้ผมพลาดมากเพราะผมไม่กด Gashing Wound ไม่งั้นเขาน่าจะตายไปแล้ว ผมก็ยังตีลมโชว์เขาไปเรื่อยๆฮะ ใช่ครับเขา warp หายไปแล้ว แต่แทนที่เขา warp แล้วเขาจะ warp หนีไปแต่เขา warp มาอยู่ข้างหลังผมเลยทำให้ ผมไล่ตีเขาแบบฟรีๆเลยครับ จังหวะนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเขาเลือดเท่าไหร่ เขาบล็อกผมได้ แล้วผมก็โดนต่อยเขาไปกินพิซซ่าของเอลเลียตผมวิ่งไล่ตามเขาผมแค้น ผมกดตีไม่โดนอะกดตีไม่ติด โดนฟันต่อฮะจังหวะนี้ผมโดนยำมากเลย แล้วผลที่ออกมาก็แพ้ครับ ทุกคนดูความแหลกนี่สิให้ผมเล่นชนะได้ก็แปลกแล้วมันแหลกขนาดเนี้ย ผมมากับ shadletsky ครับตอนนี้ ฆาตกรคือจอห์นโดนะครับอย่างแรกที่ผมมาทำก็คือปั่นไฟครับผมเป็น Survival ผมก็ต้องรีบวิ่งมาปั่นไฟอยู่แล้ว หลังจากปั่นไฟเสร็จผมก็วิ่งดู map สักพักหนึ่งผมเจอเอลเลียตวิ่งหนีจอห์นโดมาเขาหักมาหาผมผมสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงไม่ไล่ตัว support เขานะวางกับดักตามปกติครับแล้วก็วางบ่อไว้ด้วย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงนอกจากผมจะยืนรับให้เขาตีนะครับ จริงๆผมกดฟันได้แต่ผมกลัวเขาโยกหลบครับผมเลยไม่ฟัน แล้วดูทรงผมคิดในใจแล้วว่าผมไม่น่ารอด แล้วก็ตามคาด โดยในตานี้ผมมากับ shadletsky เหมือนเดิม ฆาตกรที่เจอคือจอห์นโดนะครับผมวิ่งมาปั่นไฟก่อนอย่างแรกครับตามที่ Survival ปกติควรทำ ก็หลังจากที่ผมปั่นไฟเสร็จผมก็มาวิ่งเล่นกับฆาตกรนิดหน่อยผมได้ฟันเขาทีหนึ่ง แล้วผมก็วิ่งหนีออกมา
ไม่น่าใช่
ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมือใหม่นะครับทำให้ในตานี้เราน่าจะชนะได้อย่างสบาย ในตานี้นะครับผมมากับ shadletsky เหมือนเดิมฆาตกรที่เจอเป็นโนรีนะครับอย่างแรกที่ผมทำก็คือวิ่งมาปั่นไฟครับแต่เนื่องจากในตานี้เป็นโนริทำให้ผมไม่รู้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องจริงอะ ปั่นไฟไปก่อนครับ หลังจากที่ผมและทีมปั่นไฟครบแล้วผมเลยเอาเวลาที่เหลือมาวิ่งเล่นกับฆาตกรสักพักนะครับ นู่นครับตัวจริงเพราะว่าถ้าเป็นตัวปลอมจะวิ่งไล่แต่เราครับ ตัวจริงก็โดนฟันไปซะหนีโดนต่อยไปด้วย
เกม 30
ในตาเนี้ยฆาตกรที่เจอก็คือ 1x นะครับผมมากับ shadletsky เหมือนเดิมผมวิ่งมาแต่มันแปลกตรงที่ว่ามันไม่มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้ ไม่เป็นไรครับมีที่อื่นผมก็ปั่นที่อื่น ก็เหมือนเดิมครับปั่นไฟเสร็จแล้วก็ต้องมาวิ่งเล่นกับฆาตกรนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมือใหม่เขาปา skill ไม่โดนใครเลยฝันเป๊าะเรียบร้อยฮะวิ่งหนี
เรียบร้อย
โดยในตาต่อมานะครับ ผมได้เป็นฆาตกร ผมเล่น slasher เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยน skin มาครับ อย่างแรกที่ต้องทำครับในการเป็น slasher คือการวิ่งหาเหยื่อรายแรกครับ ผมเจอแล้วเป็นกลุ่มเลย ไม่โดน ช่างมันเอาเป็นว่า
Last man แล้ว last man แล้ว แพ้
แพ้ครับตามระเบียบ Milestone 4 ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูจนมาถึงตอนนี้ หวังว่าคลิปหน้าจะดีกว่านี้